เรื่องเล่า ผีนางรำปลายเตียง วันนั้นห้องนาฏศิลป์ร้อนอบอ้าว เหมือนอากาศแทบหยุดนิ่ง ครูศรีเปิดตู้เก็บของเก่าที่มุมห้อง แล้วหยิบชุดรำผืนหนึ่งออกมาอย่างระมัดระวัง ชุดนั้นผ้าสีทองซีด มีขลิบแดงที่ดูหม่นไปตามกาลเวลา กลิ่นแป้งรำโบราณลอยคลุ้งทันทีที่คลี่ออก ครูศรีบอกว่า พายุ ลองใส่ชุดนี้ดูสิลูก ครูว่าเหมาะกับเรา ผมลังเลอยู่นิด เพราะชุดนั้นดูเก่าจนแทบกลัวว่ามันจะขาด แต่พอสัมผัสเนื้อผ้ากลับรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนสัมผัสผิวคน ผมใส่มันไปทีละชิ้น ตอนสายผ้าพาดผ่านไหล่ ความเย็นแล่นไปทั้งหลัง ราวกับมีใครบางคนช่วยจับปลายผ้าให้เข้าที่ พอเริ่มรำ ท่วงท่าของผมไหลลื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มือที่เคยแข็งกลับอ่อนช้อย ข้อมือพลิ้วไปตามจังหวะ เหมือนมีใครนำอยู่ข้างหลัง เมื่อเสียงระนาดหยุด ผมมองตัวเองในกระจก เงาในนั้นรำจบท่าช้ากว่าผมครึ่งวินาที แล้วค่อยยิ้ม รอยยิ้มที่ผมไม่ได้ยิ้ม หลังจากวันนั้น ผมรู้สึกไม่เหมือนเดิม ตอนถอดชุด ผมจะได้กลิ่นแป้งรำติดผิวอยู่ตลอด แม้จะอาบน้ำแล้ว และทุกคืน ผมฝันถึงห้องโถงมืดๆ ที่มีเงาคนรำอยู่รอบตัว ในฝันนั้นไม่มีเสียงคนพูด มีแต่เสียงกรับไม้เคาะช้าๆ แต๊ก แต๊ก จังหวะช้าแต่แน่น เหมือนเคาะจากข้างในหัว เงาคนที่รำข้างผมเคลื่อนไหวพร้อมกันในตอนแรก แต่ยิ่งรำนานจังหวะยิ่งคลาด เธอเริ่มรำเร็วขึ้นนิดๆ แล้วช้าลงในจังหวะต่อมา ผมเห็นพิมพ์ปลายผมดำยาวไหวไปมา เหมือนกำลังรำอยู่ในน้ำ ผมสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง แสงไฟจากถนนลอดผ่านม่านเข้ามาเป็นเส้นยาว กลิ่นแป้งรำยังอยู่ในห้อง ทั้งที่ผมไม่ได้ใส่ชุดนั้นกลับบ้าน ผมหันไปทางปลายเตียง เห็นเงาคนยืนอยู่ หญิงสาวในชุดรำสีทองซีดกำลังยกมือรำอย่างช้าๆ เธอหันหลังให้ผม ผมมองเห็นเพียงข้อมือขาวซีดที่เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ ไม่มีเสียงระนาด แต่ทุกจังหวะของเธอกลับตรงเป๊ะ ราวกับได้ยินเสียงที่ผมไม่ได้ยิน ผมอยากลุก แต่ขาแข็ง เหมือนมีแรงกดไว้ หญิงคนนั้นค่อยๆ ลดมือแล้วนิ่งไป ก่อนร่างจะจางหายไปกับความมืด เหลือเพียงกลิ่นแป้งรำและลมหายใจที่เย็นวาบผ่านแก้ม ผมไม่แน่ใจว่านั่นคือฝันหรือความจริง หลังคืนนั้น ผมแทบไม่ได้นอนหลับสนิทอีกเลย ทุกครั้งที่ปิดตา ภาพเดียวที่เห็น คือเงานางรำในชุดทองซีด ยืนอยู่ปลายเตียง บางคืนเธอรำ บางคืนเธอแค่นั่งนิ่งๆ แล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ เหมือนมองตรงมาทางผม ผมพยายามเปิดไฟนอน แต่ไม่ช่วยเลย แสงไฟกลับสะท้อนเงาเธอให้ชัดกว่าเดิม ร่างในชุดรำค่อยๆ เคลื่อนไหวอยู่หลังปลายเตียง เสียงกรับไม้ดังขึ้นจากในหัว แต๊ก แต๊ก จังหวะช้าแต่แน่น เหมือนเคาะจากข้างในหัว วันที่สอง ผมไปโรงเรียนด้วยตาแดงช้ำ เพื่อนถามว่า เมื่อคืนเล่นเกมหรอ ทำไมไม่ได้นอน ผมแค่หัวเราะแห้งๆ ไม่กล้าพูดความจริง เพราะกลัวใครจะหาว่าผมเพ้อ ระหว่างซ้อมรำในห้อง ผมเห็นเงาอีกเงา ปรากฏอยู่หลังผมในกระจก คราวนี้ไม่ใช่แค่ภาพสะท้อน แต่มันขยับช้าๆ ตรงเข้ามาใกล้ จนผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ ที่ต้นคอ เสียงครูศรีตะโกน พายุ เป็นอะไรลูก ยืนนิ่งทำไม
ผมสะดุ้ง หันกลับไป แต่เงานั้นหายไปแล้ว หลังจากนั้นผมเริ่มลืมจังหวะรำที่เคยจำได้ขึ้นใจ มือไม้แข็งเหมือนถูกบังคับให้เคลื่อนไหวผิดจังหวะ ครูเริ่มตำหนิ เพื่อนเริ่มแปลกใจ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง คืนนั้นฝนตกหนัก ผมนอนฟังเสียงฝนจนเคลิ้มหลับ แต่ในความฝันผมอยู่ในห้องรำอีกครั้ง มีเพียงแสงไฟจากเทียนเล่มเดียวกลางห้อง หญิงคนนั้นยังอยู่ ยืนรำอยู่ตรงหน้า ห่างแค่ไม่กี่ก้าว ครั้งนี้เธอหันหน้ามาเต็มๆ ผมเห็นดวงตาเศร้าแต่แข็งแรง เหมือนเธอจำเป็นต้องรำให้จบ ริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา ผมได้ยินเพียงเสียงกรับจากพื้น ดังสอดจังหวะกับหัวใจของผม แต๊ก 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 เธอรำวนซ้ำท่าเดิม แล้วเดินถอยไปทางปลายเตียงของผม ร่างเธอค่อยๆเลือนหาย เหมือนละลายในอากาศ แต่ก่อนที่เธอจะหายไปหมด ผมสาบานได้ว่า เห็นเธอยกมือขึ้น เหมือนเชื้อเชิญให้รำตาม ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เหงื่อท่วมตัว แต่ผ้าปูเตียงกลับเย็นเยียบเหมือนมีใครเพิ่งยืนอยู่เมื่อครู่ หลังจากนั้นชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกเลย เวลาครูให้รำ ผมรำได้สมบูรณ์แบบ แม่นกว่าที่เคย แต่ทุกครั้งที่รำเสร็จ ผมจะรู้สึกวิงเวียน มือเย็นตัวสั่น เหมือนร่างนี้ไม่ใช่ของตัวเอง ครูชมว่าผมพัฒนาเร็วมากจนผิดปกติ แต่เพื่อนเริ่มกลัว เพราะในคลิปวิดีโอที่เพื่อนถ่ายระหว่างซ้อม มีเงาหญิงสาวในชุดรำอยู่หลังผมทุกครั้ง และบางเฟรม เธอยกมือซ้อนจังหวะกับผมเป๊ะ ราวกับรำด้วยกัน ผมเริ่มขาดเรียนบ่อย กลางคืนไม่กล้านอน ห้องมืดกลายเป็นศัตรู แต่ไม่ว่าจะย้ายที่นอนกี่ครั้ง ทุกครั้งที่หลับตา ผมจะได้กลิ่นแป้งรำลอยมา พร้อมเสียงกรับไม้ดังขึ้นจากปลายเตียง แต๊ก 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 เสียงนั้นยังคงอยู่ และทุกครั้งที่ผมรำ มันจะดังกว่าเดิม วันประกวดระดับจังหวัดมาถึง ครูศรีเลือกให้ผมเป็นตัวแทนโรงเรียน ตอนที่ผมใส่ชุดนั้นอีกครั้ง ความเย็นแรกสัมผัสก็กลับมา แต่คราวนี้ผมไม่รู้สึกกลัว กลับรู้สึกสงบ เหมือนกลับมาที่ที่คุ้นเคย บนเวที ผมรำอย่างที่ไม่เคยรำได้มาก่อน ทุกการเคลื่อนไหวแม่นยำราวกับมีใครสั่งการ เสียงกรับและระนาดดังเป็นหนึ่งเดียว แสงไฟส่องลงมาที่ผมเพียงคนเดียว แต่ผมรู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อรำจบ คนดูทั้งหอประชุมลุกขึ้นปรบมือเสียงดัง ครูศรีน้ำตาซึม บอกเพียงว่า ลูกทำได้ดีมาก ดีเหลือเกิน หลังจากนั้น ชื่อของผมเริ่มถูกพูดถึงในวงการรำ ทุกเวทีที่ผมขึ้น ผมไม่เคยแพ้เลยสักครั้ง ชุดนั้นผมใส่มันทุกครั้งที่รำ และผมก็บูชามันไว้ในห้อง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเคารพ ทุกเช้าผมจะลูบผ้าเบาๆ แล้วพูดในใจว่า ขอให้รำได้ดีเหมือนทุกครั้งนะครับ ในกระจกบานนั้น ผมมักเห็นเงาอีกคนรำอยู่ด้านหลัง ท่าทางอ่อนช้อย นิ่ง และสงบ ผมไม่เคยพยายามมองหน้าเธออีกเลย เพราะบางสิ่งมันอาจไม่ได้ต้องการให้เรารู้ชื่อ แต่อยากให้เรารำต่อไปเท่านั้น บางสิ่งที่เราได้มาโดยไม่รู้ที่มา อาจไม่ต้องการให้เรากลัว แต่อยากให้เราระลึกว่า ทุกสิ่งมีเจ้าของเสมอ